ก็ต่อ EP 2 กับการแกะสกุชชี่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่า ยาก คือยากแบบยากเลยไง คือข้างเนี้ยแกะออกไปแล้วใช่ปะแต่อีกข้างหนึ่งคือข้างนี้ เนี่ยมันแกะยาก เข้าใจนะ ดูนะ คือเสียวมันโดนมือด้วย ยากกรรไกรคือแบบคมมาก คือแกะก็ไม่ออก คือต้องเปลี่ยนกรรไกรแล้ว ได้แล้วจากกรรไกรคืออันเนี้ยไม่รู้อ่ะ คือมันคมนะ ของอาม่า ไม่ได้ไปขโมยนะ ของมา ว้าว เกือบออกแล้วอะ อีกนานไหมถึงจะออก คือหวีตกนะ ไม่ต้องตกกระจุย แต่ตอนเนี้ย ยาก คือกล่องจะตกแหละไม่ตกแหละ ไม่เป็นไรใช้กรรไกรเดิมดีกว่า ไม่ได้ให้ไปเปลี่ยนกรรไกรนะ ไปกินสตรอเบอรี่มาด้วย ขอเปลี่ยนมุมหน่อยแล้วกันพอดีมุมตรงนั้นมันแกะยาก ตรงนี้แกะออกแล้วใช่ปะเหลือตรงนี้ใช่ไหม คือจะถอนใจแล้วนะ ถ้าแกะไม่ออกอะ ได้แหละ ว้ากล่องขาดอะ กล่องขาดไม่เป็นไร เพราะกล่องนี้แทบจะไม่ได้ใช้ ก็แค่ใช้มารีวิวให้ทุกคนดูนี่แหละ คือแบบว่า แกะไม่ออกอีกติดตรงนี้ค่ะ คือแบบว่าแกะยากอะ ครีมจะตกแล้ว ยัง และ กี่ปีคะ ดูตรงนี้มันยังไม่ออกเลยเนี่ย เฮ้ย คือพันเทปเนี่ยเหรอคือชั้นเดียว ชั้นเดียวแบบของเทนะ ไม่ใช่ของปลอมนะ แกะออกสักที ก็แบบนี้จ้ะ และอันนี้ คือเสียงแบบถุงอะ ที่ ป๊อปคอร์น หัวโล้นนะคะ เราเล่นค่ะ น้องคือมีผมค่ะ แต่ผมน้องหลุด ดังโงดีอาร์ต